เฮ้ยอเลนมาแล้วเขาคือลูกเสืออวกาศ ลูกเสืออวกาศมากินแอปเปิลเหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันคืออเลน <laughs> ได้แล้ว สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม คิดถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงพี่ต่อด้วยนะครับ ก็มาแล้วนักรบพิทักษ์จักรวาลกับสกินใหม่ Space Scout Allen ก็แปลแบบไทยๆง่ายๆก็ลูกเสืออวกาศเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าพิเศษกดรับส่วนลดครั้งแรกฟรี สะสมส่วนลดสูงสุดถึง 99% ถ้าใครดวงดีนี่อาจจะได้ถึง 99 นะ แต่พี่ไม่เคยว่ะ เต็มที่ก็ 70 มั้ง ก็กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ครับผม คือวันนี้นะครับ ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2565 เท่านั้น นั้นก็มีเวลาประมาณ 13 วันเนาะ <laughs> จากการคำนวณแบบตรงนี้เลย ก็ลองดู เขาบอกว่าสกินเต็มราคาเนี่ยอยู่ที่ 1 1 1 1 1 1 ไม่ใช่ อยู่ที่ 710 คูปองนะครับ ราคา Space Scout Allen อยู่ที่ 710 คูปองครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า ว่าเราจะได้ในกี่คูปองเนาะไปเดี๋ยวเราไปกดดูว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงนะฮะไปดูกัน โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันเลยหน้ากิจกรรมนะปุ๊บแตะเข้าไป เขาก็ จะให้เรายอมรับ ข้อมูลส่วนตัวนะฮะ เราก็กดไปเลย ไม่เป็นไร โอเค ครั้งแรกนะ เราจะสามารถลดส่วนลดได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะ ก็ไม่ต้องอ่านกฎอะไรหรอก เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้มาบ่อยๆ เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 710 คูปองน้องๆ เห็นไหม การกดครั้งแรกเป็นการลดราคาฟรีนะ ถ้าคนดวงดีๆ อาจจะลดฟรีได้ถึงหลายเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็มันก็ไม่น่าจะมีกฎอะไรอะ เนาะ กดไปเลยดีกว่าเร็วๆ มันลดได้ 3 ครั้ง ครั้งแรกฟรี แล้วก็ในการลด แต่ละครั้งอะมันจะมีเพิ่มขึ้นไปไง ว่าจะลดเสียกี่คูปองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ครั้งแรกนะ ลดฟรีไป กดเลย เอาแบบเร็วๆนะ คือไม่ต้องฟังพี่อธิบายพอ ครั้งแรกกดฟรี มันจะกดลดได้สูงสุดถึง 99% แต่ว่ามาดูว่าเราจะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง มา ครั้งแรกกดไป ถามว่าไม่ต้องแสดงอีก ขอให้โชคดีทีเธอวันนี้ฮึบ กี่เปอร์เซ็นต์น้องๆ เห็นยัง โอ้ยลุ้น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 กี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ลดครั้งแรก 45% เลยเหรอ โอเคละ มาเดี๋ยวเรา จะกดลดครั้งต่อไปนะ อ่ะ ครั้งต่อไปจะเสีย 9 คูปองเนาะ โอเค เรามาดูกัน เราลดต่อไปนะ 9 คูปอง 1 2 3 ขออนุญาตเอามือปิดลุ้น โอ้ย กี่เปอร์เซ็นต์น้องๆเห็นแล้วพี่ยังไม่เห็น โอ้ย กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ ค่อยๆแง้ม ค่อยๆแง้มน้องๆ ขอให้พี่โชคดีกับเขาบ้างเถอะนะ กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย ลดเป็น 65 แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว 65% แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการลดครั้งต่อไปใช่ไหมครั้งที่ 3 จะเสีย 19 คูปอง โอเค ขอให้โชคดีนะ ลดครั้งสุดท้าย ขออนุญาตกด เอามือปิดอู้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย น้องๆ ได้สิทธิ์เห็นก่อนพี่พี่เอามือปิดไว้อยู่ พี่ค่อยๆแง้มมา ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ลดให้พี่อีกกี่เปอร์เซ็นต์ ลดให้พี่ต่ออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ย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 เฮ้ย อีกกี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ลด 70% ก็ถือว่าโอเคนะ ลด 70 อ่ะ ก็เท่ากับซื้อแค่ 30%เนาะแยดแค่ลด 70%ว่ะ โอเค ใครที่ได้ลดมากกว่า 70%มาคอมเมนต์บอกพี่ไว้ด้วยนะ พี่เคยเห็นคนมาคอมเมนต์นะ ลดได้สูงสุดถึง 99%เลย เสียแค่ 1 คูปองอะไรเงี้ย เสียไม่กี่คูปอง ก็สรุปว่า พี่จะซื้อสกินอาเลนสกินเนี้ย Space Scouter ไอ้ลูกเสือโอกาสได้ในราคา 213 คูปอง รวมนะ รวมจากไอ้ที่ลดราคาครั้งแรก 9 คูปอง ครั้งที่ 2จริง ๆ แล้วครั้งแรกลดฟรีไง แล้วเรากดครั้งที่2เสียไป 9 คูปอง ครั้งที่ 3 เสียอีก 19 คูปอง ก็รวมๆเสียไปประมาณ 28 คูปอง บวกกับอีก ก็เสียไม่ถึง 250 ก็ถือว่าลด 70%เนาะ เดี๋ยวเราจัดไปเลย ซื้อดิครับ รออะไร ซื้อมาเลยน้อง ป๊อป ถามว่าจะซื้อไหมในราคา 213 คูปอง ใครไม่ซื้อก็บ้าแล้ว จัดปุยจัดปุย ถือว่าดวงดีไม่มาก แต่ว่าถ้ายากก็พอได้ครับผม ไม่ใช่ หมายความว่าก็ยังถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ก็แปลว่าได้นะ ถือว่าซื้อในราคา 70 70 ลด 70 คูปอง ก็ถือว่าดีฮะ เดี๋ยวเราไปรับสกินกัน เฮ้ย ถือว่าแบบหมดไป อ่ะ ตีไปประมาณหมดไป 250 คูปองอะ ตีแบบโง่ๆไป 250 จากราคาเต็ม 700 710 ใช่ป่ะ ก็ลดไปประมาณ ลดไป 300-400 คูปอง ลด ประมาณนั่นแหละ 400 บวก 300 อ่ะ ตีไปว่าลดไป 400 คูปองแล้วกัน จริงๆมันลดเยอะกว่านั้น 400 กว่า โอเคนะน้องๆ เดี๋ยวจะได้ดูสกินใหม่กันแล้ว จัดปุย มาเร็ว 1 2 3 พร้อมรับกันยัง เฮ้ย อเลนมาแล้ว เขาคือลูกเสืออวกาศ ลูกเสืออวกาศมากินแอปเปิลเหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันคืออเลน <laughs> ได้แล้ว
คุ้มมากมาก
อวดเพื่อนไปดิ โอเคน้องๆ ถือว่าดีเลย มีกรอบปะวะ ไม่มีกรอบนะ มีแต่อันนี้มา ไม่มีกรอบแต่พี่เนี่ยจะกรอบแน่ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูเอฟเฟกต์ อาเลนกัน ถือว่าคุ้มคลิปนี้ไม่แพงมาก โอเค <laughs> ขอให้น้องๆลดกันได้เยอะกว่าพี่นะ พี่ไม่อยากให้ใครลดได้น้อยกว่าพี่หรอก ขอให้ลดได้น้อยกว่าพี่ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูรีวิวสกินในโหมดฝึกซ้อมครับผม โอเคครับน้องๆ มาฟังกันอีกทีนึงว่าชื่อสกินว่าอะไร
Space Scout.
Space Scout
Space Scout.
ภาษาไทยว่า
ลูกเสืออวกาศ
เย็ดเค ลูกเสืออวกาศ
Space Scout. ลูกเสืออวกาศ
ยานจริงๆมึง กูจับทำเมีย <laughs> มา โอ้โห ถือว่าสวยนะเนี่ย เป็นเหมือน Star Wars อ่ะ เป็นลูกเสืออวกาศ ถือว่าเป็นสกินระดับ legend ที่แบบสวยอ่ะ ฟันปกตินะ เฮ้ย สงสัยต้องมา stream เล่นกันแล้วมั้ง ดู เอ็งว่าสกินนี้กับสกินนู้นอันไหนสวยกว่ากัน อันนี้เป็น Sun God Light ใช่ไหมของอาเลนสกินนู้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็เป็นแบบออกแบบแนวอวกาศไง ก็เขาบอกอยู่ว่าเป็นลูกเสืออวกาศ นี่คือฟันปกตินะเนี่ย คือมันมีแบบ passive เยอะมากนะเลนอ่ะ พอ stack เต็มมันก็จะฟันปุ๊บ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  พี่เล่นไม่เป็นเลยอ่ะจริงๆ แต่พี่ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ จริงๆมีตัวไม่เคยเล่นเลย มา skill แรก นี่ skill แรกเป็นแบบ นี่ฟันแบบนี้ มันจะยกเหรอวะ ติด stack อ๋อ มันติด stun ว่ะ เฮ้ย ปรับ เฮ้ย สวยสวยสวย skill 2อ๋อ เป็นการพุ่งตัวไป เอ้ย แล้วมีคำนี้ขึ้นมาด้วยว่ะน่ะ เหมือนมันเขียนว่าอะไรวะ ภาษาอังกฤษติดลบพี่ขออภัย เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ดูดิ skill 3นี่เป็นการล็อกขาใช่ไหม ที่พี่รู้เพราะอะไรวะ พี่เล่น carry บ่อยไง พี่โดนแม่งล็อกแบบเนี่ย ล็อกขาดูขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ โอ้โห คือโดนล็อกขานี่คือแบบไม่ได้ใช่ไหม ล็อกขาแล้วเราก็จะโดนฟันอย่างเงี้ย ปั๊บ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  skill 2อ๋อ เป็นการพุ่งเข้าไปฟึบ เอาไว้หนีก็ได้ใช่ไหม น่าลองเล่นนะ พี่ไม่เคยเล่นเลยว่ะ น้องๆจะให้โอกาสพี่เล่นอาเลนปะ <laughs> อาจจะได้แบบ stream นะ เดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะ stream นะ สัก2ตาอะไรเงี้ย ทำรีวิวสกินไว้ ปึ๊บ ไม่น่ามีท่า warp นะ ไม่มีอยู่แล้วอะ skill แรก skill แรก skill 2 skill 2 skill 2 ulti ฟืบ ปุ่ม พี่ถือว่าโอเคนะ ในราคาเนี้ย ก็ได้มาไม่ถึง 250 ประมาณ 250 คูปองอะครับ ก็ 250 คูปองอะครับ ถือว่าวันนี้ก็มีดวงนิดๆหรือเปล่าเขาไม่รู้นะ ขอให้น้องๆดวงดีกว่าพี่นะ พี่ไม่ได้อวดนะว่าพี่ได้ลด 70% พี่อยากให้น้องๆได้ลด 99% กันเลยด้วยซ้ำนะครับ โอเค พี่ก็มาเล่นเป็นแนวทางกิจกรรมนี้ให้น้องๆดู งบทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นงบของพี่ ไม่มีสปอนเซอร์เข้าใดๆทั้งสิ้น ก็ ถ้าชอบหรือถูกใจนะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับน้องๆครับ แล้วถ้าแบบช่องพี่นี่เขาแบบ ชอบนะ ถ้าเราชอบจริงๆนะ กดติดตามช่องพี่ไว้ให้ด้วยนะ แล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะพี่จะมีการ stream เล่นเกม ROV เนี่ยนะ ใครอยากเล่นก็กดแจ้งเตือนไว้ เดี๋ยวพอพี่เล่นปุ๊บมันก็แจ้งกระดิ่งว่าเฮ้ยพี่ต่อ stream แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้ พี่ก็จะลง rank บ้างเล่นธรรมดาบ้างอะไรอย่างนี้นะ ใครอยากเล่นก็มานะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูให้ฝั่งนู้นฟันบ้างดีกว่า skin Sun God นะ ของอาเลนเหมือนกันดู นี่ดู Sun God บ้างอะ ฟันดิ เนี่ย อันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นออกเป็นสีแดงๆไง นะฝั่งนู้นอะเป็นสีแดงของเราอะเป็นสีม่วง ของเขาเป็นโซนพระอาทิตย์ไง ฟันใหญ่เลยนะมึงฟันใหญ่เลยนะฟันเหรอ นี่เห็นไหม ฟึบ ไงชอบแบบไหนก็ ถือว่าเป็น skin ใหม่เนาะก็ถือว่าโอเคนะพี่ว่าราคานี้ไม่แพงมาก ก็กะอยู่แล้วล่ะว่ามันคงไม่ถึง500ก็ประมาณนี้ครับน้องๆ เดี๋ยวพี่รีบลงคลิปให้ดูนะ ขอบคุณมากครับผม ที่ยังติดตามช่องพี่นะ โอเค ไม่ลืมนะไอกิจกรรมแจกคูปองอ่ะเดี๋ยวพี่รอก่อน เดี๋ยวว่าพี่พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ จะขึ้นคลิปไว้เลยว่าพี่จะขึ้น stream ให้ว่าจะแจกยังไงนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมาก สบายสบายสไตล์เรา หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับการตัดสินใจของน้องๆบ้าง อยากได้ skin ต้องลงมือเฮ็ดครับผม พี่ต่อไปแล้ว กับ skin ใหม่ของพี่
Space Scout ลูกเสืออวกาศ
ใช่ลูกเสือโอกาสน่ารักมาก ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับหำร้องอู้ไม่ใช่ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไรวะมึงเรียนมาจากที่ไหนเนี่ย